รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงพัฒนางาน Performance Agreement สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอนประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ ข้อมูลผู้รับการประเมิน นาง Kanjanarat Ruengjaras ตำแหน่งครู สถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาคู การศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยมหาสารคาม วิชาชีพครู พัฒนาความรู้ด้านมาตรฐานวิชาชีพครูโดยการทดสอบความรู้มาตรฐานวิชาชีพจำนวน เก้า มาตรฐานของคุรุสภา บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลุ่มวิชาเอกคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยี อายุราชการ สาม ปี สิบเอ็ด เดือน ส่วนที่ หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง มีภาระงานเป็นไปตามที่กคศกำหนดประกอบด้วย ภาระงานสอนจัดการเรียนหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จำนวน สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้จำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาจำนวน สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นจำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การปฏิบัติงานและผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่ง สร้างหรือพัฒนาหลักสูตร มีการจัดทำรายวิชาหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดผลการเรียนรู้ตามหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ โดยมีการพัฒนารายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาผู้เรียนและท้องถิ่นสามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ได้ ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดสอง ออกแบบการจัดการเรียนรู้ การออกแบบการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญเพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยมีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่สามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิดและค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเองสร้างแรงบันดาลใจ ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดสาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ส่งเสริมผู้เรียนได้เต็มตามศักยภาพ ทำงานร่วมกันโดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สามารถแก้ไขปัญหา ทำให้ผู้เรียนค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเองและสร้างแรงบันดาลใจ ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดสี่ สร้างและหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ มีการสร้างและหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้อาทิการพัฒนาคลิปการสอนการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนด้วยแอปพลิเคชัน ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดห้า วัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีเครื่องมือวัดผลที่หลากหลายเหมาะสมสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ได้แก่ใบงาน แบบทดสอบกลางภาค แบบทดสอบปลายภาค เครื่องมือประเมินระดับการรู้หนังสือ แบบทดสอบคู่ขนาน ส่งผลให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริงและนำผลการวัดและประเมินผลมาใช้ในการแก้ปัญหาการเรียนรู้ ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดหก ศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ มีการศึกษาวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคลการเยี่ยมบ้านนักศึกษาและนำข้อมูลมาสังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนและนำผลมาใช้แก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดเจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน มีการจัดบรรยากาศภายในและภายนอกสถานศึกษาและสกรระดับตำบลทั้งห้าแห่งที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิดทักษะด้านต่างๆมีสื่อวัสดุอุปกรณ์ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน มีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรมคุณลักษณะอันพึงประสงค์และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม โดยคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคลและสามารถแก้ไขปัญหาผู้เรียนได้ ด้านที่สองการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชาเพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง ดำเนินตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคลและประสานความร่วมมือกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาผู้เรียน การติดตามให้ความช่วยเหลือผู้เรียนการศึกษาพื้นฐาน ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดสาม ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ร่วมปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพของการจัดการศึกษาของสถานศึกษาได้แก่ นายทะเบียนสถานศึกษา งานวิชาการสถานศึกษาพัฒนาหลักสูตรนวัตกรรมทางการศึกษา คณะทำงานฝ่ายบรรณาธิการจัดทำแบบทดสอบคู่ขนานเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาสำหรับนักศึกษากศนหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาคูได้จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่อำเภอนาคูเพื่อร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ด้านที่ สาม การพัฒนาตนเอง ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เข้าอบรมพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องอาทิเช่น เข้าอบรมหลักสูตรการวัดและประเมินผลด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลสำหรับครูยุคใหม่ตามโครงการสนับสนุนการวัดและประเมินผลตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมบ้านสวนคุณตากอล์ฟแอนด์รีสอร์ท อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี การอบรมหลักสูตรการจัดการเรียนรู้รู้ของครูโดยใช้สื่อออนไลน์เพื่อพัฒนาทักษะดิจิทัลบนเครือข่ายออนไลน์ รูปแบบออนไลน์ ระหว่างวันที่ สองถึงสิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสถาบันพัฒนาครูคณาจารย์และบุคลากรทางการศึกษา ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดสอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้รู้รู้ทางวิชาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ภายในและภายนอกของสถานศึกษา ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดสาม นำความรู้ความสามารถที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน รวมถึงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน เช่นการพัฒนาสื่อการสอน ใบงานออนไลน์ การพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนนากู Student Care ตอนที่ สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ครั้งที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีค่าเฉลี่ยผ่านเกณฑ์ค่าเป้าหมายในระดับมาตรฐาน ผลดำเนินงานการทดสอบระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาคูมีผลการทดสอบเฉลี่ยเท่ากับ ห้าสิบจุดสี่เก้า ผ่านค่าเป้าหมายขั้นสูง สอง จำนวนผู้เข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนรายวิชาบังคับภาคเรียนที่ สอง สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจำนวนผู้เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ครั้งที่ สอง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบหก ผลดำเนินงาน ผู้เข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนรายวิชาบังคับภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดเก้าเก้า ผู้เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ครั้งที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสี่แปด สาม พัฒนาสื่อหรือนวัตกรรมที่ใช้ในการส่งเสริมหรือสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนสอนการศึกษา นอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานการศึกษาต่อเนื่องและการศึกษาตามอัธยาศัยอย่างน้อยหนึ่งชิ้นงาน ผลดำเนินงาน ได้พัฒนาสื่อรูปแบบคลิปวิดีโอรายวิชาวิทยาศาสตร์วิชาศิลปศึกษา เพื่อใช้ประกอบการสอน ขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านสำหรับการรับชม ขอบคุณค่ะ